สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ Listen Your soul is trying to tell you something Soul Communications ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ลองฟังเสียงของจิตวิญญาณที่กำลังพยายามบอกบางสิ่งแก่คุณ การสื่อสารทางจิตวิญญาณสำหรับจิตวิญญาณในที่นี้มีความหมายว่าอะไร เราลองมาฟังเนื้อหากันได้เลยครับ ระบบของสังคมหรือการศึกษาของเรา บ่อยครั้งได้จดจ่อไปที่เรื่องพลังอันน่าเหลือเชื่อของความคิด แต่มักไม่ค่อยเจาะลึกถึงความสำคัญของจิตวิญญาณเท่าไหร่ เราได้รับการสอนวิธีการคิด การหาเหตุผล และการแก้ไขปัญหาด้วยการใช้ความคิดของเรา แต่มีการเอ่ยถึงเพียงเล็กน้อย หรือไม่มีการเอ่ยถึงแง่มุมทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งภายในตัวเราเลย เราไม่ได้ถูกสอนเกี่ยวกับองค์ความรู้อันกว้างใหญ่ไพศาลของจิตวิญญาณ อันเป็นภูมิปัญญาที่เกินกว่าความคิดของเราจะสามารถเข้าใจได้ จิตวิญญาณมีคำตอบสำหรับคำถามที่ยากที่สุดในชีวิต คำถามเหล่านั้นที่มักจะทำให้เรารู้สึกหลงทางหรือสับสน ภูมิปัญญานี้มีมาตั้งแต่กำเนิดและพร้อมเสมอเพื่อเรา หากเรารู้วิธีการใช้ประโยชน์จากมัน เราอาจไม่ได้รับการบอกกล่าวว่า จิตวิญญาณได้เลือกประสบการณ์มาแล้ว ทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว และบทเรียนต่างๆ ก่อนที่เราจะมาเกิดด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่าทุกความสุข ทุกความทุกข์ ทุกชัยชนะและทุกความพ่ายแพ้ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางและการเติบโตของจิตวิญญาณ การตระหนักถึงเรื่องนี้สามารถช่วยเรามองเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นได้ รวมทั้งมันยังช่วยค้นหาความหมายในตอนที่ชีวิตของเราขึ้นขึ้นลงลง พวกเราส่วนใหญ่พึ่งพาความคิดของตัวเองเพื่อขอคำชี้แนะ โดยที่ทำการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตรรกะและเหตุผล อย่างไรก็ตาม การนำทางของจิตวิญญาณที่มาจากภูมิปัญญาและปัญญาญาณภายในของเรากลับไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน คำแนะนำมักเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนที่เราต้องทำใจให้สงบและฟังเสียงหัวใจของตัวเอง อย่างไรก็ตาม จิตวิญญาณก็เป็นสิ่งที่สำคัญทัดเทียมกับจิตใจ หรืออาจจะสำคัญมากกว่าด้วย ความคิดเป็นสิ่งที่ทรงพลัง แต่เป็นจิตวิญญาณที่ทำให้ความคิดมีความลึกซึ้ง และมีจุดมุ่งหมาย หากปราศจากจิตวิญญาณ ความคิดก็ย่อมไม่อาจดำรงอยู่ได้ จิตวิญญาณเป็นแก่นแท้ในการเป็นตัวเรา เป็นส่วนหนึ่งของเราที่เป็นนิรันดร์และไม่เปลี่ยนแปลง มันเป็นบ่อเกิดแห่งภูมิปัญญา ความรักที่ลึกซึ้งที่สุด และความเข้มแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา จิตวิญญาณรู้ทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในขณะที่ความคิดจะรู้เพียงแค่มีอะไรได้เกิดขึ้นไปแล้ว การมองเห็นล่วงหน้านี้ทำให้จิตวิญญาณสามารถชี้นำทางเราด้วยภูมิปัญญาที่อยู่เหนือกว่าความวิตกกังวลเฉพาะหน้า อย่างไรก็ดี เนื่องจากการสื่อสารของจิตวิญญาณมีความละเอียดอ่อนมาก จนเรามักจะพลาดสัญญาณ ข้อความที่สำคัญ และรูปแบบการสื่อสารศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเราพึ่งพาความคิดเพียงอย่างเดียว ต่อไปนี้มีอยู่ 5 วิธีที่จิตวิญญาณได้พยายามสื่อสารกับคุณ ประการแรก โลกนี้คงสูญเสียความหมายไปอย่างมาก ในเมื่อไม่มีความงามและความลึกซึ้งของเสียงดนตรี ดนตรีเป็นภาษาแห่งจักรวาลที่ก้าวข้ามกำแพงและเชื่อมต่อเราในระดับที่ลึกซึ้ง จิตวิญญาณนั้นเข้าใจถึงผลกระทบอันทรงพลังที่ดนตรีส่งผลต่อชีวิตของเรา ดังนั้นมันมักจะสื่อสารกับเราผ่านทางบทเพลงที่เรารัก จิตวิญญาณของเราตระหนักว่าเราเจริญเติบโตในจังหวะและตามท่วงทำนองของดนตรีทำให้มันกลายเป็นสื่อกลางที่สามารถเข้าถึงได้และมีความสนุกสนาน เพื่อที่จะส่งข้อความที่สำคัญถึงเรา ความเชื่อมโยงอันซับซ้อนระหว่างดนตรีกับสมองและหัวใจของมนุษย์ เป็นสิ่งที่ทำให้ดนตรีนี้มีอำนาจและส่งอิทธิพลอันสำคัญยิ่งต่ออารมณ์ ความคิด และแม้กระทั่งการกระทำ คุณเคยมีวันแย่ๆ รู้สึกหนักหน่วงด้วยความเครียดหรือความโศกเศร้า และคุณก็เปิดวิทยุหรือแอปที่เปิดเพลงต่างๆ ทันใดนั้น เพลงเพลงหนึ่งก็เริ่มต้นเล่นขึ้น โดยช่างตรงกับสถานะปัจจุบันของคุณอย่างยิ่งยวด เนื้อเพลงอาจพูดถึงการดิ้นรนของคุณโดยตรง หรือท่วงทำนองอาจช่วยยกระดับจิตวิญญาณของคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่จิตวิญญาณเข้าถึงคุณ ผ่านทางเสียงเพลงที่มอบการปลอบใจและการปลอบโยนให้แก่คุณ จิตวิญญาณใช้ท่วงทำนองของเพลงเพื่อถ่ายทอดข้อความ เพราะดนตรีสามารถเป็นสิ่งที่สั่นพ้องอย่างลึกซึ้งภายในตัวเรา มันสามารถสัมผัสหัวใจ สามารถขับเคลื่อนการกระทำและอารมณ์ในรูปแบบอื่นๆ อย่างที่มีอีกไม่กี่สิ่งเท่านั้นที่สามารถทำได้แบบนี้ ความสามารถของดนตรีที่สามารถปลุกเร้าความรู้สึกที่ทรงพลังได้ ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือในอุดมคติสำหรับคำชี้แนะของจิตวิญญาณ ยิ่งไปกว่านั้น ผู้คนก็สามารถเป็นผู้ส่งสารและพาหนะสำหรับการสื่อสารทางจิตวิญญาณได้เช่นเดียวกัน ทุกๆคนที่คุณได้พบเจอ ล้วนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะสอนคุณ คุณอาจบังเอิญไปเจอคนที่พูดในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องได้ยินจริงๆในชั่วขณะนั้น หรือบางทีคุณอาจได้เจอคนแปลกหน้าในบทสนทนาสุ่มๆทั่วไป จากนั้นมันได้กลายเป็นแรงบันดาลใจทำให้คุณมองชีวิตในแบบที่ต่างไปนิดหน่อย การได้พบเจอกันเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แต่เป็นวิธีการของจิตวิญญาณที่จะมอบคำชี้แนะและมอบองค์ความรู้ที่คุณต้องการ จงใส่ใจกับสิ่งต่างๆที่สั่นพ้องอย่างลึกซึ้งภายในจิตวิญญาณของคุณ ในบางครั้งการสนทนาแบบสบายๆก็สามารถก่อให้เกิดภูมิปัญญาอันลึกซึ้งได้ จิตวิญญาณยังสื่อสารผ่านสื่อต่างๆเช่นพอดแคสต์รายการวิทยุหรือกระทั่งคลิปวิดีโอประเภทนี้ด้วย ที่คุณอาจได้ยินประโยคในพอดแคสต์ที่ช่วยกระตุ้นมุมมองใหม่ให้แก่คุณเป็นมุมมองที่กว้างขวางหรือคุณอาจจะอ่านเจอบทความที่กล่าวถึงสิ่งที่คุณกำลังไตร่ตรองใคร่ครวญอยู่ จิตวิญญาณของคุณค้นหาวิธีการที่จะเข้าถึงคุณได้โดยเสมอโดยใช้ผู้คนและข้อมูลที่อยู่รอบๆตัวคุณ เป็นเหมือนสื่อกลางเพื่อส่งต่อข้อความด้วยความเปิดกว้างและเอาใจใส่ คุณสามารถจับใจความคำแนะนำที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้ได้ ข้อความเหล่านี้บ่อยครั้งจะมาในเวลาที่เหมาะสมมากที่สุดเป็นแรงบันดาลใจที่ชัดเจนหรือสร้างความมั่นใจที่คุณต้องการ ดังนั้นในครั้งต่อๆไปเมื่อมีบางคนพูดบางสิ่งบางอย่างที่ตรงใจคุณ ลองพิจารณาว่านั่นอาจเป็นจิตวิญญาณที่กำลังพูดผ่านพวกเขามา ปัญญาญาณก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางอันทรงพลังที่จิตวิญญาณพูดกับเรา เราทุกคนรู้ดีว่าปัญญาญาณคืออะไร แต่พวกเราหลายคนไม่ได้รับฟังมันอยู่เสมอ ปัญญาญาณเป็นแหล่งข้อมูลที่ทรงพลังมากโดยทำหน้าที่เสมือนดั่งคู่คิดที่ชาญฉลาดของเรา ปัญญาญาณคือความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ที่บอกคุณให้ลงมือทำหรือไม่ลงมือทำอะไรบางอย่าง เป็นจิตวิญญาณของคุณที่พยายามนำทางคุณให้ไปสู่บางสิ่งหรือออกห่างจากบางอย่าง คำแนะนำเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตรรกะหรือการใช้เหตุผล แต่เป็นการรู้ได้เองที่อยู่ลึกลงไปที่มักประสบความยากลำบากในการอธิบาย ปัญญาญาณของคุณจะไม่มีวันทำให้คุณเกิดความหวาดกลัว มันจะไม่ส่งเสียงดังก้าวร้าวหรือข่มขู่ปัญญาญาณของคุณมีความสงบและละเอียดอ่อนไม่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรก็ตามมันจะพูดกับคุณด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจอ่อนโยนและเงียบเชียบ มันจะค่อยๆผลักดันคุณไปสู่ทิศทางที่ถูกต้อง หากคุณเกิดความรู้สึกกลัวหรือวิตกกังวลคุณสามารถเพิกเฉยมันได้เพราะนั่นย่อมเป็นปัญญาญาณที่เป็นเท็จ ปัญญาญาณที่แท้จริงจะสนับสนุนให้คุณไปต่อมันไม่เคยทำให้คุณหวาดกลัว แทนที่จะเป็นแบบนั้นมันกลับทำให้คุณรู้สึกถึงความชัดเจนและเกิดความมั่นใจเพื่อช่วยคุณได้ตัดสินใจในสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณการรับฟังปัญญาญาณจำต้องใช้ความไว้วางใจและการฝึกฝน ซึ่งหมายความว่าเป็นการทำจิตใจให้สงบและปรับจูนให้เข้ากับเสียงที่อยู่ภายใน เมื่อเวลาผ่านไป ในขณะที่คุณเรียนรู้ที่จะตระหนักและปฏิบัติไปตามปัญญาญาณของคุณ คุณจะพบว่ามันได้กลายเป็นผู้นำทางในชีวิตที่มีความน่าเชื่อถือ นอกไปจากนั้น ความฝันก็เป็นวิธีการทั่วไปสำหรับจิตวิญญาณที่จะสื่อสารกับคุณ หลังจากผ่านวันที่ยาวนาน เมื่อคุณใช้เวลาทั้งวัน โดยเพิกเฉยรูปแบบอื่นๆของการสื่อสารทางจิตวิญญาณ ความฝันก็จะกลายเป็นสื่อกลางที่ทรงพลังสำหรับจิตวิญญาณของคุณในการถ่ายทอดข้อความที่สำคัญ เมื่อความคิดของคุณตกไปสู่การนอนหลับ จิตวิญญาณของคุณก็จะเผยตัวออกมาเบื้องหน้า โดยฝากข้อความถึงคุณผ่านทางความฝัน ข้อความเหล่านี้มักจะมาในรูปแบบของสัญลักษณ์ ที่ทำให้พวกมันมีความยากลำบากที่จะแปลความได้ อย่างไรก็ตามปัญญาญาณของคุณจะช่วยคุณเกิดความเข้าใจได้ สถานการณ์ต่างๆ สถานที่ต่างๆ และผู้คนต่างๆในความฝันของคุณ ล้วนมีความหมายที่สำคัญ เป็นการให้เบาะแสว่าจิตวิญญาณของคุณพยายามที่จะบอกอะไร ความฝันของคุณช่วยคุณได้สำรวจอาณาจักรที่ซุกซ่อนอยู่ภายในจิตไร้สำนึก มันทำหน้าที่เป็นเสมือนประตูเข้าสู่องค์ความรู้ และข้อมูลใหม่ที่สะท้อนกับความเป็นจริงภายในตัวคุณ ความฝันสามารถเปิดเผยสิ่งที่อยู่ภายใต้พื้นผิวได้ โดยแสดงให้คุณเห็นพื้นที่ของชีวิตที่คุณต้องการให้ความใส่ใจหรือการเยียวยา พวกมันทำให้สิ่งต่างๆที่อยู่ในเงามืดเกิดความกระจ่างขึ้น เพื่อช่วยคุณเข้าใจและแก้ไขปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดจากรูปแบบการสื่อสารนี้ คุณอาจพิจารณาการจดบันทึกความฝันทันทีที่คุณตื่น เพื่อเก็บรายละเอียดให้มากที่สุด เมื่อเวลาผ่านไป รูปแบบและลักษณะเฉพาะอาจเผยตัวออกมา และช่วยมอบองค์ความรู้ที่ล้ำลึกยิ่งขึ้นให้กับโลกภายในของคุณ การใคร่ครวญความฝันเหล่านี้ และเชื่อในปัญญาญาณของคุณจะเป็นการเปิดเผยความหมายที่แท้จริงของมัน สำหรับข้อสุดท้าย จิตวิญญาณของคุณอาจพูดคุยกับคุณผ่านทางความคิดสร้างสรรค์ หรือแรงบันดาลใจ เมื่อคุณรู้สึกได้ถึงกระแสฉับพลันของความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการอยากระบายสี การเขียน การร่ายรำ หรือมีรูปแบบใดๆที่เป็นการแสดงออกทางศิลปะ นั่นก็มักจะเป็นจิตวิญญาณที่แสดงตัวออกมา ความคิดสร้างสรรค์เป็นทางออกที่ทรงพลังสำหรับจิตวิญญาณ มันช่วยคุณเชื่อมต่อกับความปรารถนาภายในที่ลึกล้ำที่สุดของคุณ และนำพวกมันมาสู่โลกกายภาพ การระเบิดออกของความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้ไม่ได้เป็นไปแบบสุ่ม แต่มันเป็นวิถีแห่งจิตวิญญาณของคุณในการสื่อสารถึงความปรารถนาและสัจธรรมอันลึกซึ้ง เมื่อคุณปรับตัวเองให้สอดคล้องอย่างใกล้ชิดกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ การปรับตัวนี้จะส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างตัวตนทางร่างกายและตัวตนทางจิตวิญญาณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อันนำไปสู่ชีวิตที่แท้จริงและเติมเต็มมากขึ้น ด้วยการตระหนักถึงช่วงเวลาแห่งแรงบันดาลใจเหล่านี้ เป็นข้อความจากจิตวิญญาณที่คุณจะสามารถให้ความสนใจมันตามที่สมควรจะได้รับ การสร้างเวลาและพื้นที่ในชีวิตของคุณที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตารางเวลาสำหรับความคิดสร้างสรรค์เป็นประจำ หรือปล่อยให้ตัวเองทำอะไรตามแรงบันดาลใจที่จู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเอง ทำให้ความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่สำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณกับจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของคุณพยายามพูดคุยกับคุณอยู่เสมอ แต่คุณต้องเข้าใจว่ามันคืออะไร หมายความว่ามีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถรู้ได้ว่า จริงๆแล้วจิตวิญญาณต้องการจะบอกอะไรแก่คุณ จิตวิญญาณใช้หลายวิธีในการส่งข้อความ มันจะพยายามต่อไป โดยเฉพาะหากคุณพลาดสัญญาณในครั้งแรก จิตวิญญาณจะไม่ล้มเลิกที่จะสื่อสารกับคุณ ถ้าคุณไม่รับข้อความในแบบหนึ่ง จิตวิญญาณของคุณก็จะลองวิธีการอื่น มันจะส่งข้อความในรูปแบบต่างๆต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณสามารถเข้าใจได้ในที่สุด และดูว่ามันคืออะไร ดังนั้นจงคอยดูต่อไป หากคุณยังคงฟังอยู่ในตอนนี้ ขอให้คุณทั้งหลายมีวันที่งดงามต่อไปอย่างที่เป็นมาอยู่เสมอ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ สำหรับท่านที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆได้ในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ